สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
ปกป้องแฟมิลี่ครับ วันนี้ได้กันดั้มตัวที่สองมาแล้วครับ จะโชว์ให้เพื่อนๆดูครับ
โอ้ครั
โอ้อยู่ไหน อยู่ไหนคร
บ นั
บ
นี่
ะ
ตัวเล็กครับ
อยู่นี่ โอ
โชว์
้
อ่า
โอ
นะครับ
้
รอบ
สุดยอดเลย
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วซื้อซื้อแบบแบบนี้มาครับ
ตัวใหญ่
เป็นตัวใหญ่ครับเป็นรุ่น RG นะครับ RG มันจะมีรายละเอียดมากกว่านะครับ ก็เลยซื้อรุ่นนี้นะครับ รุ่น SD มานะครับ เด็กน่าจะประกอบง่ายกว่านะครับ รุ่นนี้
อ๋อ RG มันแบบว่า
มัน
มันชิ้นส่วนมันละเอียดใช่ไหม
ชิ้นส่วนมันละเอียดกว่าครับเหมือนของจริงครับ อันนี้เรา
มันของจริง
เราจะย่อส่วนลงมาครับ
ว้าว
มา
แกะดูซิมีอะไรบ้าง
แกะดูสิครับมีอะไรบ้างน้องปูดูที่มีอะไรบ้างว้า
นี่
ว
มีคู่มือ
ครับ
มีคู่มือครับมีคู่มือ
อันนี้ตัวป้ระกอบ
โอ
ส่วนประกอบครับว้าวส่วนประกอบหน่อย
แต่ อันนี้ขอดูก่อนเอนะอันนี้เอ
เออมีที่ เอเอเอสองครับ
สอง
อันนั้นอันนี้
บี
B ครับ B หนึ่งครับ
บีกับอะไรต่อ
B กับ B B หนึ่ง B สองครับ
แล้วก็
อ่ะน้องปวดมานั่งกับนี้มา
ครับ เป็นกันกันดั้ม
โอ้ให้พี่ปกป้องประกอบเอง
กันดั้มกันดั้มเขาเรียกว่ากันดั้มหัวโตนะครับกันดั้ม S S G
อื ม
น่าจะเหมาะสำหรับเด็กมากกว่านะน่าจะต่อง่าย
อ๋อชิ้นชิ้นมันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหม
แต่มันจะต่อง่ายกว่าครับมันจะชิ้นส่วนเล็ก
ชิ้นส่วนมันจะใหญ่นะคะ
อืม ชิ้นส่วน
นี่เลย
จะย่างหน่อย
ก็จะเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ใช้สมองนิดหน่อยนะคะ
ใช่
เพราะว่าต้องช่วงเช้าปกป้องก็เรียนแล้ว เรียนออนไลน์
ครับเราจะแกะ
อ่าเราจะมาต่อประกอบกันละ ให้ป๊าป๊าตัดชิ้นส่วนให้นะ
โอเค
เออจะต่อไปตามตัวเลขที่เขาบอกนะครับ
เขาจะมีสัญลักษณ์ให้เนาะเป็น A
ใช่
ค่ะ
B C D
ตัดตามที่เขา
แล้วก็ตัดตามคู่มือนะคะเขาให้ตัด A ก็เลือกที่
คู่มือครับต้อง
A ก่อน
อย่าอย่าไปตัดทีเดียวแล้วรวมกันนะครับ
ขั้นตอนที่สองตัด D ก็ไปที่ D นะคะ D แล้วก็จะมีตัวเลข
ดูครับอ่า
อ้าวอย่า
อยู่กำกับแต่ละชิ้นอู้
เอาเสียบเข้าไปตรงหัวมัน ครับ
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยแหละ แบบนี้
อ้าว
ไหน
AC
อ๋อต้องตัดตามคู่มือแบบนี้นะ
AC
นี่
คะสำหรับเด็กๆที่จะต่อกันดั้มหรือผู้ปกครองซื้อให้ก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำด้วยนะคะ
C ว้าวรองเท้าเท่เลย
ปกป้องปกป้องเพิ่งอายุหกขวบนะคะ ก็ยังทำเองไม่ได้เนาะต้องให้ผู้ปกครองช่วย
นี่ไงอ่ะถึงแล้ว
โอ้นั่นชิ้นส่วนอะไรครับ
ว้าวหัวมันครับ
หัว
หัว
หัวมันครับ
นี่จะรูปร่างแบบนี้
โอ้น้องโปรดไหนน้องโปรดได้อะไร
ลงพัด น้องโปได้อะไรอ่ะหัวมันถือไว้ก่อนอันนี้อ๋อคือติดลงไปเราต้องก็ติดสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อ
เราก็ติด
ตัดแล้วติดแล้วค่อยตัดเหรอ
ติด ก็แล้วแต่ตัดแล้วค่อยติดติดแล้วก็ตัดก็ได้
ติดแล้ว
อันนี้มันชิ้นส่วนมันน้อยมันติดเลยก็ได้
อืม ติดเลยจะได้จำได้ง่าย ๆใช่ไหม
มันจะ ง่ายๆนี่เป็นดวงตามัน ว้า ว
อืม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 
มันต่อ
สั่งมาให้ใครเนี่ยไม่รู้ว่าให้เด็กหรือให้ผู้ใหญ่
เฉพาะ
เอาไปตัดไปให้เฉยๆ
ว่าตัดไปให้เฉย
อืมส่วนกันแล้วป้าประกอบประกอบหัว
อืมเออ อะทีนี้ผมลองประกอบดูครับทีนี้ไปติดติดเลยครับให้ดีครับไปโอเค
อีกอันนี้
แล้วก็เอาหัวมาประกอบไปครับเก่งมากเหนื่อยได้หัวแล้ว
ๆโอ้ไหนไหนไหน
เหนื่อยครับได้หัวแล้ว
ป๊าป๊าทำไมถึงประกอบได้อะ
มันชิ้นใหญ่ครับ
เหมือน
เหมาะสำหรับเด็ก
ถ้าเราติดสติ๊กเกอร์ทีหลังมันก็จะติดเข้าไปยาก
โอ้ไหนไหนเหมือนในรูปปะ
เหมือนเหมือนในรูปเป๊ะเลย
เห็นไหมครับ
เออเหมือนในรูปเป๊ะเลยโอ้ตัวนี้น่ารักตะมุตะมิเลย
เหมือนครับตรงนี้ต้องติดสติ๊กเกอร์ ป๊าป๊าตัวนี้
สติ๊กเกอร์แล้วตัวนี้ตัวนี้ลองดูว่ามันติดได้ง่ายอยู่ครับเดี๋ยวเราติดสติ๊กเกอร์มันต้องมาเลยเอาไป
ที่แขน
อืม
ดูของ
นี่ฝันมาแล้วได้ที่ฝันโดนเข้าไป
เอางี้
เออทำตามป๊าป๊าทำตามป๊าป๊า
ได้แล้วเออ
ไปเดี๋ยวไปไปไหนไปไหนลองดูต้องใส่ข้อต่อก่อนต้องใส่ข้อต่อให้ก่อนข้อต่อเอฟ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 
ใกล้จะเสร็จแล้ว
มานี่ ได้ไหมไม่ใช่อ่านั่นแหละหัวไปข้าง
โอ้โหฝึก
โอ้มันเข้ามาเห็นไหมมันดึงนี้เข้ามาไหนเห็นไหมรู้ไหมไม่รู้ที่ไหนถูกต้อง
ประกบกัน
ถูกกันเออถูกกันได้ไหมได้เอาไหมอ่า
เปิดได้ใช่ไหม
ได้
หนูขอเปิดด้วยนะ
เออเปิดได้
ว้า
อ่าดูสิได้ยังได้ปีกแล้ว
อืม ส่วนปีก อ๋อ ส่วนปีกมัน
ได้มีปีกสองอัน
ส่วนนี้ ส่วนนี้ปีกตรงนี้
มีปีกสองอัน
นี่เราก็ได้หัว ได้ขา
เหลืออะไร
ได้แขน
ได้แขน
เอาป้านเดี๋ยวแขนมันมีปืนด้วยนี่
แล้วก็ลำตัวไหมอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้หลัง
ตัวนี่ได้แล้ว
แต่หัวจรวดนะมันใส่ตรงนี้
นี่เราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
ครบ
ตัดตามคู่มือที่เขาให้มานะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว
อ่า
ตอนนี้ชิ้นส่วนก็ครบแล้วใช่ไหมตอนรวม
ใช่ครับ
รวมร่างแล้ว
จะรวมร่างเราก็จะติดสติ๊กเกอร์ทีหลังนะครับอ่า
โอเค จะรวมร่างแล้ว แล้วก็ติดสติกเกอร์ทีหลัง
เอาตัวไหนก่อนเอาหัวไว้ใส่ทีหลังก็ได้เอาหัวไว้ทีหลังเอาเอาเป็นตัวก่อนอ่านี่ตัว
ตัวก็ใส่อะไรอะ
ตัว
ตัวอ่า
ใส่นี่
ใส่เสื้อให้มันเหรอ
ครับใช่
โอเค
ไหนดูซิแน่นไหมโอเค แน่นดีมากเลย โอเค อ่า ต่อไปเอามาถือให้กัน
ใส่แขน
เอาแขน
แต่ด้านนี้ถูกไหม
แขน ถูกครับ
ขอติดให้แน่นเลย
จับตรงนี้ จับอย่างนี้ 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 ถ้าหนูทำอย่างนี้มันจะหัก ถ้าหนูดัน จับ จับตรงเนี้ย ตรงหัวข้อมัน
โอเค
เราก็ดันเข้าไป ปักอ่า
จับตรงนี้
ใช้ปลายนิ้วจับลูก
ใช้ปลายนิ้ว อ่า ใช่ เสียบเข้าไปเลย ตรงๆ ไม่ต้องหมุน เสียบเข้าไปตรงๆอันนี้จับตรงนี้ อ่า แล้วก็ดันไปตรงๆ ปักนั่นไงมันก็จะได้นี่ขาครับ
กรอบขา
เสียบตรงๆ อ่า ดีมาก
มันตัวเตี้ยนี่
มันเป็น มันเป็นกันดั้มเด็กน้อย
เฮ้
กันดั้มหัวโต
กันดั้มขาสั้นเหรอ
ป้าอันนี้
โอเค โอ้โห ได้แล้ว ได้ตัว หัว หัว หัวมัน หัวมันกันดั้มชิงนี่ไง โอ้
อืม ไม่ใช่กันดั้มไหมทำไมมันขาสั้นจังเลย
มันเป็นกันดั้มหัวโตครับ
โอ้อันนี้ตอนเด็กใช่ไหม
ใช่ตอนมันเป็นเด็กไงก็เหมือนปกป้องเป็นเด็กไงอันนี้มาใส่นี่ก่อนอ่า
โอ้
เสียบเข้าไปใช
แล้วอันนี้คือ่อะไร ปืนอะไรเนี่ย
อ่า
อืม
ตรงนี้
หลอกลวงผู้บริโภคไหมเนี่ย
มันเป็นรุ่นของมันครับ
อืม
ว้า
ว้า
ว
บิ
ว
ไหนดูสิ
น กางปีกหน่อยกางปีกหน่อย
อะชูให้แม่ดูสิ เป็นไงบ้างครับฝีมือปกป้องเอง
ว้าว
สุดยอดไหมแม่
สุดยอดคร
อ่าไหนตั้งตั้งไว้สิ
ับ ไหนเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนสิครับ
โอ้เหมือนแล้วอืม
เป็นไงบ้างครับ ฝีมือปกป้องเองครับ
โอ
เป็นไงสุด้ยอดเลยไหม
ยอด
โหนะ
เป็นคนประกอบเองนะครับ
ตัวนี้ป๊าป๊าเป็นคนประกอบเพราะว่าชิ้นเล็กมากเลย
ปกป้องเป็นผู้ช่วยนะครับ นะครับ รุ่น RG นะครับ จะเป็นจะเป็นกันดั้มที่สมส่วนนะครับ
ตัวแรก
มีชิ้นต่อชิ้นประกอบเหมือนเหมือนในหนังเลยครับ เหมือนของจริงนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น
มันของจริง
SD จะย่อส่วนลงมานะครับ จะเป็นแบบแบบไม่สมส่วนนะครับ
แม่มัน
จะเป็นแบบน่ารักน่ารักน่ารักแบบเด็ก ๆนะครับ มีกันดั้มกี่ตัวแล้วครับ
สองตัวละครับ
สองตัวแล้วครับ
กล้าชอบนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ปกป้องด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ